สำหรับข่าวการเดินทางของลิซ่าไปปารีสเมื่อวานนี้นะคะลิซ่าปรากฏตัวที่สนามบินอินชอนและก็ขึ้นเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏภาพของลิซ่าอีกเลยล่าสุดนะคะเจ้าของ account ที่ใช้ชื่อว่าดอร่าได้มีการไปพบกับลิซ่าซึ่งคุณดอร่าได้มอบช่อดอกไม้ให้กับลิซ่าด้วยและต้องบอกว่าลิซ่านั้นกอดช่อดอกไม้ของคุณดอร่าแน่นมากๆพอแฟนๆเห็นแบบนี้นะคะก็บอกว่าคุณดอร่าเป็นตัวแทนของบ้านได้ดีมากๆและก็ต้องขอขอบคุณคุณดอร่านะคะที่ทำให้ความปรารถนาของลิลลี่หลายๆคนเป็นจริงรวมทั้งของแอดด้วยก็มารอดูว่าจะมีคลิปหรือว่าภาพของลิซ่าออกตามสื่อโซเชียลออกมาให้แฟนๆได้ชื่นใจอีกไหมถ้ามีมาเมื่อไหร่จะรีบมาอัปเดตให้แฟนๆของลิซ่าได้หายคิดถึงลิซ่ากันนะถ้าใครที่คิดถึงลิซ่าก็ดูคลิปพวกนี้ไปพลางๆก่อนเผื่อความคิดถึงจะได้บรรเทาลงนะเพราะว่าพวกเราคิดถึงลิซ่านั่นเอง